ในทุกช่วงชีวิตของคนเรา เรามักจะผ่านเหตุการณ์มากมาย บางเรื่องเป็นความสุขที่ทำให้หัวใจอบอุ่น บางเรื่องเป็นความทุกข์ที่ทำให้เราเจ็บปวด และบางเรื่องเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ ที่ใครบางคนอาจลืมไปแล้ว แต่สำหรับเรามันกลับกลายเป็นความทรงจำที่ไม่เคยเลือนหาย เมื่อเราเดินทางมาถึงวัยสูงอายุ หลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมายเหมือนเดิม ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน บทบาทหน้าที่อาจลดน้อยลง บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ต้องการอีกต่อไป แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่เรามีอยู่ในวันนี้ คือประสบการณ์ชีวิตที่สะสมมานานแสนนาน คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มน้ำตา และบทเรียน สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าที่ไม่สามารถหาซื้อได้จากที่ไหน ลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่กำลังเติบโตเขาอาจมีความรู้จากตำรา แต่สิ่งที่เขายังขาดคือเรื่องราวจริงจากชีวิต ถ้าไม่มีใครบอกไม่มีใครเล่า เขาอาจเดินสะดุดกับปัญหาเดิม เดิมที่เราผ่านมาแล้ว ผมอยากเล่าเรื่องของคุณตาคนหนึ่ง สมัยหนุ่ม เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน ทุกวันต้องตื่นเช้าตรู่ไปช่วยพ่อแม่ทำนาว่าจะได้เลเอียนหนังสือก็เป็นเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในตอนบ่ายชีวิตเต็มไปด้วยความลำบาก แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ จนวันหนึ่งเขาก็ได้งานเป็นช่างไม้ในโรงงานเล็กๆ เงินเดือนอาจจะไม่มาก แต่เขาใช้ความพยายามและความขยันอดออมทุกบาททุกสตางค์เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนหนังสือ เวลาผ่านไปหลายสิบปี วันนี้คุณตาคนนั้นไม่ได้ทำงานหนักอีกแล้ว แต่สิ่งที่เขาทำคือการนั่งเล่าเรื่องราวชีวิตให้หลานชายฟัง เขาเล่าว่าทุกหยดเหงื่อทุกความเหนื่อยล้า ไม่ได้สูญเปล่า เพราะมันได้กลายเป็นเส้นทางที่ทำให้ครอบครัวมีวันนี้ หลานชายฟัง แล้วเกิดแรงบันดาลใจ เขาเข้าใจว่าความพยายามและความอดทนคือสิ่งสำคัญ และนั่นทำให้เขาตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ เรื่องเล่าของคุณตา ไม่ได้เป็นเพียงความทรงจำแต่มันกลายเป็นของขวัญทางใจที่เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้นี่แหละครับ คือคุณค่าของการเล่าเรื่องชีวิตผู้สูงอายุ หลายคนอาจคิดว่าเรื่องราวของตนเองไม่สำคัญหรือไม่มีใครอยากฟัง แต่จริงๆแล้ว ทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนมีความหมายในแบบของมันเอง การเล่าถึงวันที่เราเคยผิดพลาด อาจช่วยเตือนใจใครๆบางคนไม่ให้ก้าวพลาดแบบเดียวกัน การเล่าถึงวันที่เราเคยสู้จนสำเร็จ อาจช่วยปลุกพลังให้คนที่กำลังท้อแท้ แม้กระทั่งการเล่าเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน ก็อาจกลายเป็นบทเรียนที่อบอุ่นหัวใจให้คนรอบข้างได้เช่นกัน เพราะเรื่องราวของชีวิตเราไม่ได้เป็นเพียงประวัติส่วนตัว แต่มันคือแสงไฟเล็กๆ ที่สามารถส่องทางให้คนอื่นเดินต่อไป ดังนั้น อย่ากลัวที่จะเล่า อย่ากลัวว่าเรื่องของเราอาจจะไม่น่าสนใจ เพราะในความจริงแล้ว ไม่มีใครเล่าเรื่องของเราได้ดีกว่าเราเอง ทุกคำพูดที่ออกมาจากหัวใจ ทุกความทรงจำที่ผ่านร้อน ผ่านหนาว ล้วนเป็นสมบัติที่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานและคนรุ่นหลัง และเมื่อวันหนึ่งเรามองย้อนกลับมา เราจะพบว่าสิ่งที่เราทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่รูปถ่ายหรือสิ่งของที่จับต้องได้ แต่คือเรื่องราวชีวิตที่ยังคงอยู่ในหัวใจของคนที่ได้รับฟังการเล่าเรื่องชีวิต จึงไม่ใช่เพียงการนึกย้อนอดีต แต่มันคือการแบ่งปันพลังใจ การถ่ายทอดบทเรียนที่ไม่มีใครสามารถเขียนแทนได้ และคือของขวัญที่มีคุณค่ามากที่สุดที่ผู้สูงอายุสามารถมอบให้กับโลกใบนี้ เพราะชีวิตที่เราเดินผ่านมาทุกย่างก้าวทุกประสบการณ์ ล้วนเต็มไปด้วยคุณค่า และการเล่าเรื่องเหล่านั้นคือวิธีที่เราจะได้ส่งต่อแสงสว่างให้โลกใบนี้อบอุ่นยิ่งขึ้น